ค่ะน้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ แปดสิบสาม กันค่ะ โจทย์เขาบอกว่า root เจ็ดนะคะ บวกกับ root สิบเอ็ด แล้วก็บวกกับ root สิบเจ็ดเนี่ย ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ให้เราหาค่ามันเนี่ยว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราจะใช้เป็นมาดูที่ตรงนี้กันก่อน มันจะมีสูตรอยู่นะคะ ก็คือ a บวก b บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เป็นเอาทุกตัวนะคะมายกกำลังสองหมดเลยนะคะ ก็เป็น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองก็จะเป็นก้อนแรกนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็หลังนะคะก็จับเป็นสามคู่นะคะ ก็คือจะเป็น a b a คูณกับ b ก่อน แล้วก็คูณสองเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ บี จากนั้นบวกกับสองคู่ต่อไปก็คือ a คูณ c ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ ซี แล้วก็บวกกับ สอง บี ซี นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ได้เป็นแบบนี้เลย ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น รูทเจ็ดบวกกับรูทสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับรูทสิบเจ็ดนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ รูทเจ็ดนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง โอเค แล้วก็จากนั้นบวกกับ รูทสิบเอ็ดยกกำลังสองแล้วก็อุ้ย แล้วก็รูทสิบเจ็ดยกกำลังสองนะคะ อ่าแล้วก็จากนั้นก้อนต่อไปนะคะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะกำหนดไว้ก่อนก็ให้ a นะคะ มีให้รูทเจ็ดเนี่ย รูทเจ็ดมีค่าเท่ากับ a แล้วก็ รูทสิบเอ็ดนะคะ มีค่าเท่ากับ b จากนั้นรูทสิบเจ็ดนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ c นั่นเอง โอเค เราจะได้แทนค่าถูกเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูทเจ็ดคูณกับรูทสิบเจ็ดนะคะ รูทสิบเจ็ดนั่นเอง โอเค แล้วก็จากนั้นก็บวกกับสองคูณวงเล็บ รูทสิบเอ็ดนะคะ จากนั้นก็คูณกับ รูทสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกจำนวน จากนั้นนะคะเราจะมาคำนวณกันเลย ถ้าเป็นรูทนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยแบบนี้ อ่า ตัวนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ว่าตัดรูททิ้งไปเลย ก็จะเหลือแต่เลขเจ็ดเท่านั้นนะคะ โอเค เหลือแต่เลขเจ็ดบวกกับสิบเอ็ดแล้วก็บวกสิบเจ็ดนะคะ แบบนี้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นหลักการของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะแยกสีอีกนิดนึง แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะบวกกับ ตรงนี้นะคะก็คือ ทั้งสามตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็น สอง รูทกับ ข้างในตรงนี้นะคะ ให้เราจับเลขมาคูณกันเลยเป็นเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะ ได้เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง แล้วก็จากนั้นบวกกับสอง รูท ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ็ดคูณสิบเจ็ดเนี่ยจะได้ เออหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ แล้วก็จากนั้นบวกกับ สองคูณกับรูทตรงนี้นะคะก็คือ ได้เป็น สิบเอ็ดคูณสิบเจ็ดเนี่ยก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะรวมกันได้เป็น เอ่อเจ็ดบวกสิบเอ็ดบวกกับสิบเจ็ดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นสามสิบห้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าคำตอบเนี่ยไม่สามารถคำนวณต่อไปได้แล้วนะคะ ก็จะติดเป็นค่ารูทไว้เลยอ่า โอเคนะคะ แล้วก็บวกกับสองคูณ รูทหนึ่งร้อยสิบเก้า บวกกับสองคูณสองรูท หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ โอเค หรือว่าเราจะดึงตัวร่วมสองออกมาก็ได้นะคะ แต่ว่าน้องปริมเนี่ย จะติดค่าตรงนี้ไว้เนาะดึงตัวร่วมสองออกมา ก็สังเกตเห็นว่าจะมีสองทั้งหมดสามตัวตรงนี้นะคะ ดึงออกมาได้เลย โอเค แต่ว่านี้น้องปริมขอติดค่าตรงนี้นะคะ อ่า ก็จะได้เป็นค่าดังนี้เลย คราวนี้ก็จะตอบ สามสิบห้าบวกสองรูทเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็บวกกับสองรูทหนึ่งร้อยสิบเก้าบวกสองรูทหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ ก็จะจบไปแล้วค่ะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่แปดสิบสามค่ะ